ผู้ชายที่คนทั้งประเทศตอนนี้โดยเฉพาะสาวๆอยากเจอมากที่สุดฮันเก
เยิ
ง้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Welcome to the show Welcome to the show อ่ะจับมือกันหน่อย
สวัสดี ครับ
Welcome to the show.
Thank you.
เออดีมากนะลองดู
วอชั่วมา
帅帅
วอชั่วมาผมหล่อไหม
帅吗？嗯，他
呃，
我
帅吗？
我帅吗
帅吗？
วอช่วยมา
อ่า
啊啊，
วอ
我帅吗？
วอช่วยมา
อ่าอ่า
我帅吗？
ไม่ผมนี่
อ่า
เขาบอกว่า
我帅吗？
วอช่วยมา
เขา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 บอกเขา
เขาถามว่าเขา
我
หล่อไหม
หล่อไหม
我帅吗？
อ๋อวอช่วยมา
啊，我帅吗？
อ่าเขาหล่อไหม
ครับผม
อ่ะตอบคำตอบไปคำตอบไป
แล้วก็วอเกินหมีปี่เจียวช่วย ผมอ่านไม่ออก
อ่ะลองแปลสิอะไรนะวอวอเกอร์นี้ปีเจี้ยวซุย
อ๋อ อ๋อ 我跟你比你比你帅，
啊，
อ๋อ
我跟你比比较帅。
อ่า
เขาว่าเขาหล่อกว่า
อ่า อ๋ออยู่อ่ะ วอช่วย
不错不错不错。
สอนภาษาผมสอนภาษาไทยเขาดีกว่า
อ้าวสอนภาษาไทยเขาดีกว่าฮันเกิงมาทั้งทีแล้วเนี่ย
เออ
教你泰文比较好吧？
好，
ผมรักคนไทย
ผมรักคนไทย
โอ้โห ชัดมาก อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง ผมหิวข้าว
ผม
หิว
没有没有考。
อ่าได้อยู่ได้อยู่ครับ
อ่า น่าสอนบ้าง
我饿了。
อ่าแจ็คอ้วน
จักร
อ้วน
冠
อ่า
他胖
จักร
ต่อมาต่อมา
胖胖
อีกคำหนึ่ง
啊，
ไหวป่ะ
尾巴。
就是好笑的，好笑的，没有什么意思。
นี่ครับครับ
ไอ้คำหนึ่ง
ได้อีกอ่ะ
哪一个？
就是可可以做的意思，但是是可以做的，ได้
可以啊。
เอาล่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเลยดีกว่าว่าตอนนี้มันเป็นเพลงชื่อกังนำสไตล์ดังมาก
อีกได้
ครับ
เจ้านี่เลยนะครับ ก็เลยก็เลยออกไอเดียว่าให้มีการลอกเลียนแล้ว
谁会跳舞？
ครับ
ก็สร้างคลิปขึ้นมาชื่อว่าโอป่า
ใช่
Thailand Style
嗯，
เนี่ย
这
ให้คุณสอนดีกว่า
啊，来一下吧，
ได้ครับเดี๋ยวผมสอน
ให้คุณ
啊，不认识。
แล้วกันครับ
ให้คุณสอนให้คุณสอน
啊，他
เขาจะสอน
นี่นะฮะ
OK。
อ่ะ music มา
music music
music มา
然后你跳，
เว้ย
อ่า
ไปเลยสอง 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 เฮ้
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ปลอดภัย
โอเค
还有，
เดี๋ยวให้
啊。
ให้ฮันเกิง
ฮันเกิง
สอนแจ็คบ้างดีกว่าท่าของฮันเกิงดีไหมฮะอ่า
โย
อ่ะ
เอาโอเค
อ่า
อ่า
โอ้ Thank you thank you
พี่นั่งอึ้งอยู่เพราะว่าพี่ไม่ใช่บอกว่าเห็นตัวเองตอนเด็กหรอกนะ
ครับ
แต่ว่าพี่เห็นวิธีการพูดจาของคุณไม่ใช่เหมือนคนอายุสิบแปด
อืม
คุณกินอะไรอ่ะ ไม่ไม่หรือว่าคุณกินอะไรถึงถึงถึง
ทานปลาเยอะไหม
เมื่อเช้าผมกินข้าวผักบุ้งไฟแดง
เออ
อ่า
เออ
ผมก็
เข้าใจเข้าใจ
ทานปกติ
จะเข้าใจไง
การจัดจัดตารางเรียนเนี่ยของต้นคูณต้องขอบอกว่าวางแผนเป็นระบบมาก
ครับ
ทำยังไงนะครับ ให้คุณ
คืออย่างนี้ครับ คือในมหาวิทยาลัยเรามีวิชาเอก มีวิชาโทที่ภาษาอังกฤษเรียก major กับ minor นะครับแล้วก็มีวิชาศึกษาทั่วไปคือวิชาพื้นฐานของคณะ
อืม
ครับ
แล้วก็วิชาเลือกเสรี เป็นวิชาที่ค่อนข้างที่จะง่าย
ครับ
อ่าครับ
ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเอาวิชาพวกนี้มาไว้ตอนม หก
ครับ
ซึ่งมันเป็นปีที่ผมจะต้องอ่านหนังสือเพื่อสอบ admission ในระบบด้วยนะครับ แต่แล้วก็ส่วนวิชาเอกวิชาโทซึ่งมันจะค่อนข้างยากต้องอ่านหนังสือค่อนข้างมากนะครับแล้วก็นี่พี่หัวเราะอะไรครับ
ครับ
เออเปล่าเปล่าพี่ฟังน้องอยู่
อ๋อ
ครับ
ก็คือ <laughs> วิชาเอกวิชาโทซึ่งมันค่อนข้างจะยากเนี่ยผมก็จะไว้ตอนม สี่ ม ห้า ซึ่งการเรียนมันไม่ได้เครียดมากขนาดนั้น
อ่า ครับ
คือผมเรียนด้วยใจรักจริงๆกับวิชานี้ผมเลยทำได้ดีเพราะเวลาเรามีใจรักในอะไรเราก็ทำได้ดีเหมือนพี่วิวูดี้พี่แจ็คมีใจรักในในในอาชีพที่พี่ทำอยู่ไหมตอนนี้
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับพอเรามีใจรักปุ๊บเราก็จะมีความเพียรที่จะเกิดขึ้นเองว่าเฮ้ยเราเอาใจของเราเนี่ยเข้าไปทำบางทีเราทำอะไรเราไม่ใช่สมองทำนะพี่เราใช้ใจทำ
นี่นี่สอนสอนพี่อยู่แล้วป่ะ
ไม่ใช่ผมว่าไอ้ผมแชร์ให้ฟังเฉยๆ
พี่เริ่มเบลอร์ พี่ไม่เอาวิชาการนะคุณ
ผมแชร์ผมแชร์ให้ฟังเฉยๆ
พี่โดนรถชนตอนเด็กอ่ะ
ผมมีความรู้สึกว่าเราสองคนควรจะ
ผมแชร์ให้ฟังเฉยๆ
เออ
ควรจะต้องยอมเป็นสุภาพบุรุษและลาออกจากรายการ
ครับ
เพราะว่าน้องเขา
เขาเรียนแบบพี่เหมือนมาก
เออ
จริง
เดี๋ยวผมยังไม่ได้เล่นอะไรเลย
จริงป่ะ
ๆโอ้โหมีคนบอกอยู่
จริงป่ะ
ใครบอก
สมมุติผมเป็นอ่าณเดชน์ผมกำลังมีข่าวผมมีข่าวอ่าผมเป็นณเดชน์ผม
วันนี้เราทราบข่าวว่าณเดชน์มีแฟนใหม่
ครับ
แต่ว่าวูดี้ไม่รู้ว่า
เออ
แฟนใหม่ของณเดชน์เนี่ยเป็นใคร
มือคุณจะทิ่มหน้าผม มือคุณจะผายทำไมครับมือคุณนิ่งๆคุยกับผมไม่ได้หรอครับ
ผมก็งงอยู่ครับพี่น้องชาวไทย
อ่า
เหมือนเหมือนเหมือน
อ่า
เหมือนอยู่